จริงๆ
สวัสดีครับ มื้อนี้ช่องเกษตรเพียงพอ สส.เจ็ก ได้พาพี่น้องมาเบิ่งข้าวไฮ่เฮารอบที่ 3 ครับ หลังที่ปลูกมากะเหิงเติบแล้ว ลืมเบิ่งว่าปลูกมื้อใด ลืมเบิ่งก่อนมาเฮ็ดคลิป กะเพียงเอิกเพียงคอผมพู้นครับ ข้าวไฮ่ กะอีแม่กะสูง 150 เซน ท่วมหัวอีแม่พอดี
ข้าวไฮ่สวย ข้าวไฮ่
ข้าวงาม มันเป็นดินใหม่ครับ ผมหากะตัดกงยางออกเลยมาปลูก ใส่เอาพันธุ์กระแสมาปลูก กะตามหลักตอนนี้มันก็น่าจะท้องแล้ว แต่ก็ว่าผมปลูกช้าไปหน่อยหนึ่ง มันก็เลยยังกำลังสิตั้งท้องครับ ก็เป็นข้าวที่ใช้น้ำน้อยเนาะครับเนาะ มันก็งามได้ขนาดนี้ครับ เห็นบ่ครับ ป่ากล้วย
กล้วยก็มี
กล้วยก็คือปลูกในหม่องแถวยาง แถวต้นยางมันไถบ่ได้ก็ปลูกกล้วยซับไป เห็นบ่ครับ บ่ได้แม่นคะน้านะครับ เบิ่ง เบิ่งแน่ครับ โอ้ย เพียงคอท่วมหัวอีแม่ เอ้า สิพาย่างเลาะเบิ่งจักหน่อยว่าเป็นจั่งใด มันเป็นจั่งใด
ย่างเลาะเบิ่งข้าวไฮ่ นี่จั่งแม่นละมัน
ไปครับ ไปเลาะเบิ่งดูฮะ ปอด นั่น บ่าวนิดเพิ่นก็มาเบิ่งนำได้ บ่าวนิด วิถีชีวิตชนเผ่าไทเข้าไปดู เข้าไปยืนพุ้นหา มันเพียงใดเจ้าข้าวนั่น มันส่ำใด
นะครับ
ครับ
บ่าวนิดเผ่าไทข่าสูง 172
ตัดปลายๆ ก็เพียงเอิกเพียงนมลำแหลมลำแหลม
ก็นี่เฮากะมาเบิ่งข้าวท่าน สส. เพิ่นเฮ็ดข้าวพวกไง ลูกชายเราจะมุดลิบๆ
โอ้ย นะครับ ท่วมหัวลิบเลย
สำหรับอันต้องการพันธุ์ข้าวกะจังอันคอมเมนต์มาใต้คลิปเนาะ
เบอร์โทรครับ สิลงเบอร์โทรมาให้อยู่ ก็ติดต่อกันมา
0891481346 ครับ
สำหรับผู้ใดอยาก
เป็นข้าวกระแสนะครับ ผ่าออกไปแล้ว สีออกไปแล้ว ข้าวสิเป็นเม็ดข้างในสีแดงคล้ายๆ ข้าวกล้องนะครับ แล้วเป็นพันธุ์พื้นเมือง พันธุ์ดั้งเดิม
ครับ
เหมาะแก่ที่ราบสูง
ครับ
เช่น จังหวัดนครพนม จังหวัดเมืองเลย ที่สูงต่างๆ นะครับ ต้องการน้ำน้อยที่สุดครับ ฝากไว้ช่อง สส.เจ็กเนาะครับเนาะ
เอ้ย เป็นไดแม่
สวย ข้าวสวย
สี
สีเลย
ลิบหัวปิ้งเลย
เห็นหมดสี
แตกกกแตกกอมันเป็นดินใหม่ครับ ผมปลูกสิดินใหม่มันก็เลยงามแน่
ตอนนี้กำลังถือแหวน
ใส่แหวนแล้วเนาะ ใกล้สิมาแล้วเนาะ ก็อันรอบหน้าก็มาเบิ่งตอนเก็บเกี่ยวพุ้นล่ะครับ นี่ก็พาชม ว้าวเว้ย
เฮ็ดไว้สามแถวนี่ได้อยู่ดอกวังตัน
โยยังฮอดตันอยู่เด้อ
ถ้าว่าสิได้เงินความเลย
พูดเหรอ โธ่ แต่ถ้าเป็นดินเก่าหรือว่าเป็นนาโนนมันกะสิ กะบ่งามปานนี้ ถ้าเฮาบ่ดูแลเนาะ ว่านี่เนาะ
ครับ
แต่เฮาดูแลเอาครับ เฮาก็ดูแลเอา นี่มันเป็นดินใหม่ ผมรับประกันเลยว่าบ่ได้ใส่ปุ๋ยจักเม็ดเลยครับ ปุ๋ยขี้งัวขี้ควาย ปุ๋ยคอก ปุ๋ยเคมี ผมบ่ได้ใส่เลย บ่ได้ใส่จักเม็ดเลย มันเป็นดินใหม่ก็ปล่อยมันขึ้นเอง มันก็เลยงามครับ ปาดโธ่ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ
สวย สวย
เฮ้ย แม่ว่าสุดยอดขนาดนี้แม่ว่า
สุดยอด สุดยอด สุดยอดงาม
สุดยอดงามเลยอีแม่ว่า โธ่ เกษตรผสมผสานเฮาเนาะครับ ได้หลายอย่าง กล้วยหมากหยังก็ปลูกเข้าไป โอ้ย พุ้นน่ะ ลูกชายอยู่ที่นั่น เหลียวบ่เห็นเลย ป่าข้าวบังมิดลิบ <laughs> เอ้า ครับ สำหรับคลิปเฮ็ดข้าวไฮ่ ข้าวที่ใช้น้ำน้อยเฮากะถือว่างามใช้ได้เนาะครับเนาะ กะขอจบไว้เพียงนี้ก่อนครับ ขอบคุณครับ
จ้า